สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะ ครูบาวัดป่าไปอุดรเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้นะคะ ครูบาว่าฝันดีฟ้าวมาเด้อว่าสั่นครูบาว่ามาฟังน้ำกันค่ะผู้ชมว่าครูบาฝันว่าจังใดนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบน้ำกัน เพื่อได้โชคได้หมานงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะครูบาให้ แปดสองเจ็ด นะคะ แล้วก็เลขธูปของครูบา สองแปดเจ็ด ได้แปดเจ็ดเข้าตรงๆเลยนะคะผู้ชม มาฟังน้ำกันมื้อนี้ถือเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ เพื่อได้โชคได้มานน้ำกัน เอามาหอดมาถึงแล้วนะคะผู้ชม เข้าไปชมไปฟังกับแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
อ่าสาธุสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุครับ
เออ
วันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ พระ เอฟ ซี พระธรรมชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับครูบาเดินทางไปอุดร
แม่น
ครับกลับกลับมาเมื่อไรครับผม
กลับมาเมื่อวานนี่แหละ
เมื่อวาน
แม่น
ท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานบ่าวเถาเลโทนะครับครูบาว่ากลับมาแล้ว
แม่น
อ่านะครับวันนี้ก็เลยพาเดินทางมาหาครูบาวัดป่า
ไป
ครับ
สามคืนโอ้บ่าวเฒ่า
จังไรครับ
คืนแรกไปจำได้บ่อันอันพระปีกายนี่วันเดือนเดือนอันพระเพิ่นมรณภาพนะ
โอ้ครับ
ที่เพิ่นมาบอกหาหนึ่งน่ะเลขอายุเพิ่นน่ะ
ครับ
อ่าที่เฮาถือที่มันลงไปแล้วบัดนี้เนี่ยไปนอนกุฏิเพิ่น
ครับ ครับ
กุฏิเพิ่นบ่มีพระองค์ใดที่สิไปนอนนะ
โอ้
บัดนี้ครูบาก็เลยบ่ะก็เลยไปนอนหม้องเพิ่นคือจั่งมีคนอยู่นี่บ่บ่รกบ่หยังระเบียบเรียบร้อยห้องน้ำหยังก็สะอาดเรียบร้อย
ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยถามอาจารย์เพิ่นว่าอันมีพระมาอยู่อยู่บ่ผมบ่มีไผเดะล่ะบ่เคยไปใกล้เลยตั้งแต่เพิ่นเสียไปก็ซั่นว่าก็เลยไปนอนคืนแรกเจอดีเลย
ครับ ครับจังไหนคือว่าเจอดีครับ
เจอเจอดีตีหนึ่งกว่าเกือบตีสอง
ครับ
ย่อขาครูบาลุกลุกลุกเว้าผู้ไทยเด้เพิ่นเป็นพระผู้ไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลุกลุกลุกจารย์ว่าซั่นจารย์ลุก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 ไปซื้อเลขเด้อว่าซั่น
ครับ
สองเจ็ดเพิ่นว่า
โอ้
โอ้โห
ลุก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 จารย์ไปอันไปซื้อเลขเด้อผมว่าซั่นสองเจ็ด
อืม
เพิ่นย่อขาขึ้นได้สองขาเลย
ครับ
ขาครูบาก็ลอยขึ้นแล้วเพิ่นก็วางลง
บอกสองเจ็ดเลย
อ่าสองเจ็ด
บอกให้ไปซื้อสองเจ็ด
ตื่นขึ้นมาบัดนี้นะเมื่อยว่าซั่นก็เลย
ครับ
มามานอนลงไปอีกตีสามตีสามแม่ชีในคืนเดียวกันเด้
ครับ
ประมาณตีสามกว่าน่ะแม่ชีเพิ่นมาถวายต้นกระถางต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้อยู่ว่าอันเอาอันถวายต้นไม้เจ้าข้าว่าซั่นในในในกระถางต้นไม้น่ะก็มีเลขอีก
ครับ
เอาเอาอันเอาไปปลูกอยู่วัดได้เจ้าข้าว่าซั่น
ครับ
ในถางต้นไม้น่ะต้นไม้งามๆมันในในกระถางสีดำมีอันไอ้เลขเขียนอยู่ในกระถางต้นไม้น่ะก็สองเจ็ดอีก
สองเจ็ด
แม่น
โอ้ อืม
คืนเดียว
ครับ
อืม
ฝันตั้งแต่ขึ้นไปฮอดผมบ่ครับผม
แม่นคืนแรกเลย
ฝันขึ้นแรกเลย
แม่น
ครูบาไปอุดรไปไปจำวัดอยู่กุฏิอ่า
พระที่เพิ่นมรณภาพ
พระที่เพิ่นมรณภาพเป็นครูบา
สิบ อ่าเป็นสิบสิบแปดสิบเก้าพรรษาแล้ว
โอ้คือว่าพระไปนอนอยู่นั่นกับบ่มีไผ
บ่บ่อาจารย์
บ่มีไผนอนได้
บ่บ่นอนได้บ่เพราะบ่มีไผนอนครูบาก็เลยไปนอน
อืมคือไปเลยไปจำอยู่กุฏินั่น
ไปอยู่หั้นเลย
อืมขึ้นแรกกับฝันเลย
เพราะว่า คืนแรกก็เอาเลย
โอ้มาดึงขาเลย
ดึงขาแล้วก็ยกขึ้นเลย
ดึงดึงขาบอกให้ไปหาตัวนี้
อ่านอนขึ้นลุกๆจารย์จารย์ว่าซั่น
ครับ
จารย์อันก็เอิ้นชื่อแหละแต่ครูบาบ่เอาชื่อออกนำ
ครับ
อันลุกๆจารย์จารย์อันลุกไปซื้อเลขเด้อว่าซั่นสองเจ็ดว่าซั่น
สองเจ็ด
แม่น
เอ้าตรงกับที่ครูบาฝันให้ตองวดอยู่ด้วยครับ
แม่นแต่นั่นนั่นเฮาเฮาอั่นเฮาตีเป็นพระสองรูปในนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เฮาก็ตีอั่นอันมัพระสองรูปแล้วก็เพิ่นนิมนต์พระเก้ารูป
ครับ
แต่หากพระมีสององค์
อ่า
แล้วก็สวดพระธรรมเจ็ดก็เป็นเจ็ด
ครับ
นะแต่เฮาหอ
โอ้ตรงกันกับที่ครูบาฝันตองวดฝันว่าญาติโยมมนิมนต์ไปสวดอภิธรรม
แม่น
อ่าสวดอภิธรรมเจ็ด
แต่เฮาหาจับ น่ะ
อ่าจะนิมนต์พระเก้ารูป
เก้ารูปแต่
แต่ว่าพระอยู่วัดนี่มีแค่สองรูป
มีสองรูป
นะครับที่ครูบาให้ตองวดก็คือสองเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสองเจ็ดสองเก้า
แม่นแต่ครูบาสิเน้นเลยตัวนี้
ครับ
วงกลมให้เลย
ตัวไหนครับผม
สองเจ็ดนี่ล่ะ
โอ
วงกลมตัวนี้เลย
้
เน้นล่างกันบน
โอ้
ค่ะ
เพราะว่าแม่ชีเพิ่นบอกว่าให้เอาไปปลูกอยู่ไปปลูกเด้อ
ครับ
เป็นมันว่าไปปลูกอยู่ใต้กุฏเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เอาไปปลูกเด้อเจ้าข้าว่าซั่นเอาไปปลูกอยู่ใต้กุฏ
อ่าเลยเน้นตัวนี้
เน้นตัวนี้เลย
วงกลมตัวนี้เลย
แม่น
โอ้แต่ว่าก็ตรงกันกับชุดที่ครูบาให้
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชม
อืม
อ่านะครับครูบาฝันได้ครับนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับงวดที่ผ่านมาด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับครูบาวัดป่านะครับอันนี้เป็นเลขเตานะครับที่เพิ่นเอาเตาเป็นรูปปั้นท่านผู้ชมไปทำพิธีนะครับผู้ที่เพิ่นเอาไปทำพิธีนะครับอ่าแปดเจ็ดสองนะครับอ่าแปดเจ็ดสองถ้าตัดก็ได้แปดเจ็ดแล้วก็เลขถูกนะครับที่ครูบาจุดสองแปดเจ็ดแปดเจ็ดตรงๆนะครับท่านผู้ชมอ่าจะย้ำเลขถูกครูบาให้นำครูบาจุดแล้วนะครับครูบาจุดแล้วอ่า
จุดแต่วันพระพุ่นเด้พระ
อ่านะครับ
วันที่ห้าจุด
เอาท่านผู้ชมนี่ครับครูบาให้ต่องวดนะครับครูบาวัดป่านะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะครับเบิ่งซื้อๆเฮานี่ละนะครับอันนี้ครูบาให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับอ่า
แม่น
สองเจ็ดเก้านะครับบ่าวทอกตัดให้เจ็ดเก้า สองเจ็ด สองเก้านะครับท่านผู้ชมมื้อนี้นะครับครูบาเดินทางกลับมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับกลับมาจากอุดรนะครับครูบาก็ไปจำอยู่อ่าไปนอนอยู่พุ่นนะครับแล้วก็ไปนอนอยู่กุฏท่านผู้ชมอยู่กุฏนะพระที่เพิ่นมรณะนะพระเพิ่นที่มรณภาพนะครับครูบาว่าไปขึ้นแรกก็เจอดีเลยนะครับ มาดึงขาบอกให้ไปหาตัวนี้ตัวใดครับ
แม่น นี่แหละสองเจ็ดเนี่ยตัวเดียว
สองเจ็ด อ่า
แม่ชีก็ว่าเพิ่นบ่บอกแต่ว่าเราเห็น
เมซี่เอา
กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้
อ่ากระถางต้นไม้แล้วก็มีต้นไม้แล้วก็บัดนี้เพิ่นก็บอกว่าเอาไปปลูกอันอยู่กุฏอยู่อยู่พีเด้อเพิ่นว่า
อยู่กุดเลยครับอยู่กุดโอ้แล้วก็มีตัวเลขอยู่กระถางต้นไม้
เอาอยู่กุฏเรานี่ล่ะ โอ๊ย
เห็นชัดเลยครับ
สองโอ๊ยชัด
อืมเห็นชัดเลย
ผม ชัด
ตัวไหนครับ
เฮ้ยสองเจ็ดนี่แหละ
สองเจ็ดตัวเดียวกัน
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะครับ
เฮ็ดเพ้อเว้ออยู่
ครูบาเพิ่นก็เลยเน้นนี่แหละครับเน้นคักๆคือสองเจ็ดพี่น้อง
งามๆแม่น
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลยนะครับเอาสำหรับ เอฟ ซี นะครับผู้เพิ่นอ่าถามนะครับเลขธูปนะครับที่ครูบาจุดท่านผู้ชมนะครับครูบาจุดคืออ่าวันพระนะครับจุดวันพระที่หาที่ผ่านมานะครับเลขธูปเก้าสามแปดนะครับตรงกับที่บ่าวเฒ่าจุดขอปู่ปะขาวบ่าวเฒ่าจุดจุดได้ห้าสามแปดแม่หมูจุดขอพุ่มนะครับผีให้ผีหน้าก็ได้แปดสามหนึ่งตรงกันที่สามแปดท่านผู้ชมเลขธูปครูบาเก้าสามแปดบ่าวเฒ่าเลขกันเก้าเป็นหกไว้นำหกสามแปดนี่ตกกันซื้อๆได้พี่น้องเด้อนับเน้นกับเก้าสามเก้าแปดสามแปดนับกันหกสามหกแปดนับแต่ว่าครูบาเน้นคักๆก็คือสองเจ็ด
อืม เน้นตัวนี้เลยตัวเดียว
หาลอตเตอรี่ไปเลย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบอก
เน้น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 ล่างกันบน
อ่าเอาท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชมนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยอ่านะเพราะว่าฝันได้คักครูบาว่า
ครับครับครับ
อ่านะครับผมแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอเด้อนะครับบ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าฝันได้ย้ำคักก็คือสองเจ็ดนะผู้ใดมักเจ็ดเก้าสองเก้าก็หาติดไว้นะครับเลขธูปเก้าสามแปดผู้ใดมักสามแปดเก้าสามเก้าแปดก็หาไว้หรือผู้ใดมักตัวกันตัวร่องก็หกสามหกแปดดาวคู่บาเน้นคักๆคือสองเจ็ด
ตัวเดียว
กับกับตัวครับ
กลับตัวเนาะ
กันกับตัวไว้นำด้วยพี่น้องเด้อ
อ่ากลับกลับเด้อ
แคปหน้าจอครับผมนะครับเอาสาธุหาเป็นจังบุญเนาะครูบาเนาะ
เออสาธุ
สาธุหาเป็นจังบุญด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าฝันตั้งแต่คืนแรกเลย
คืนแรก
โอ้
มันบ่มีไผไปอยู่พระอยู่หั้นก็
ไปนอนจะคืนครับอยู่นะ
นอนสามคืน
นอนสามคืน
คืนแรกก็เจอ
คืนแรกก็เจอเลย
คืนสุดท้ายก็ส่ง LINE อำเกือบตกเตียง
โอ้
เตียงนั่นก็อั่นเพิ่นก็มรณภาพใส่เตียงนั่นก็
ครับแต่ว่าบ่มีพระรูปใดไป
บ่บ่
ไปไปจำไปนอนอยู่นั่นได้เลย
แม่นพระกุฏิน่ะงามแต่คือคนอยู่นี่
กุฏิคือบ่ได้คือบ่ได้เป็นกุฏิร้างกุฏิหยัง
อือคือคนอยู่แต่ว่าถ้า
คือมีพระอยู่นี่แม่นบ่ครับ
แต่ถามอาจารย์เพิ่นว่ามันไผสิไปอยู่เพิ่นว่าอึดกุฏบ่อึดบ่อยากว่าซั่น
ครับ อื มโอ้ดึงขาเลยมาครับผม
โอ้คักๆแม่น
ดึงขาเลย อันนี้ฝันบ่เป็นแต่เป็นฝัน
มัน มันเป็นฝันแบบเป็นฝันคือจั่งบ่ฝันคือจั่งอีหลีคือจั่งบ่อีหลีคือจั่งอันน่ะ
คือจังบ่ฝัน อื มครับ
แต่ว่าแม่ชีนี่ฝันน่ะฝันคักๆอะนะ
อืม อันเมซี่เอาดอกไม้
แม่เออเอาเอาเอาอันนั้นมาถวาย
เอาดอกไม้มาถวายแล้วเห็นตัวเลข
แม่น เห็นตัวเลขอันอยู่ในกระถางดอกไม้
ครับ
สองเจ็ดตัวเดียวกันกับ
อืม
ครูบาเพิ่นมาบอกในฝัน
ครับ
ตีหนึ่งเพิ่นมาบอกอันแม่ชีเนาะบอกตอนตีสาม
โอ้ โอ้ฝันคืนเดียวกัน
คืนเดียวกัน
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับผม อ่าสาธุครับ
เออ สาธุ สาธุ
ครับสาธุครับกราบนมัสการครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเลยพี่น้องเด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคน นะครับผม อ่าให้โชคให้มานพี่น้องให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ